ในช่วงฤดูหนาวเป็นฤดูกาลจับปลากระบอก สำหรับในปีนี้อีกหนึ่งเดือนจึงจะถึงฤดูหนาว แต่ที่ตำบลปู้ใต้เมืองเจียอี้ ชาวประมงแซ่เฉินจับปลากระบอกได้ สี่พัน กว่าตัว ชาวประมงยิ้มร่าด้วยความเบิกบาน ออกเดินทางไปจับปลาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม กลับขึ้นฝั่งพร้อมด้วยปลากระบอกที่จับได้มากที่สุดในรอบ สิบ ปี ปลาส่วนใหญ่ที่จับได้เป็นปลาตัวเมียซึ่งมีไข่
几冬来
จึงขายได้ราคาดี
应该拢毋捌掠过啊。
คาดว่าจะขายได้หนึ่งจุดสอง
我遐是拢百尾也是起码
ล้านเหรียญไต้หวัน
二十尾仔尔，啊，今年特别济，今仔
ชาวประมงจับปลากระบอกได้ก่อนถึงฤดูหนาว
当第一工就特别济，遐时阵拢足欢喜。
นักวิชาการบอกว่าเป็นเพราะสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง จึงพบปลากระบอกก่อนเวลา ในไต้หวันมีการควักไข่ปลากระบอกตัวเมียทำเป็นไข่ปลาตากแห้ง เป็นของมีค่าราคาสูง รจรัตน์ ยนต์สุวรรณ Rti Thai ไต้หวัน